วัคซีนโควิด สิบเก้า มีความสำคัญอย่างไร ทุกคนจะต้องฉีดไหม
จริงๆ ตอนนี้ก็จริงๆแล้วมีอยู่สองคล้ายๆกับว่ามีสอง concept หรือสองแนวคิดนะคะ
อืม ค่ะ
จริงแล้วถ้าเราดูติดตามเรื่องของการศึกษาวิจัยเนี่ยจะพบว่าข้อมูลส่วนใหญ่ของวัคซีนที่ออกมาเนี่ย
อืม
มันจะลดอัตราการเสียชีวิตลดลดความรุนแรงของโรคอันนี้ลดได้แน่นอนนะคะส่วนอีกแนวคิดหนึ่งเอ๊ะมันลดการติดเชื้อได้หรือเปล่าอันเนี้ยค่อนข้างน้อยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นั้นถ้าเรามุ่งหวังที่จะลดอัตราการติดเชื้อที่รุนแรงหรือลดอันตรายเนี่ยก็คงต้องมุ่งไปที่คนที่มีโรคประจำตัวนะคะหรือคนืที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะมีโอกาสติดโรคที่รุนแรงได้นะคะเพราะฉะนั้นจากจากตอนนี้คือกระทรวงสาธารณสุขหรือกรมควบคุมโรคเนี่ยก็ได้พยายามวางแนวคิดว่ากลุ่มผู้ที่จะได้รับวัคซีนเป็นอันดับต้นๆนะคะเพราะว่าวัคซีนเนี่ยคงทยอยมานะคะคง
อ ม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
คือจริงแล้วโดยส่วนโดยส่วนตัวเลยคิดว่าถ้าทุกคนฉีดได้ดีหมดอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะเราอยากให้ทุกคนมีภูมิ
อา ใช่ อา
นะเราคงอยากมีภูมิด้วยวัคซีนมากกว่ามีภูมิด้วยการติดเชื้อ
<chuckles> ใช่ๆๆค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าวัคซีนมันมาครบมาพอเนี่ยเราอยากให้ทุกคนฉีดอยู่แล้วแต่ถ้ามันมาบางส่วนเนี่ยเราก็คงต้องเลือกว่าใครควรจะได้ฉีดก่อนนะคะเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตอนนี้ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราก็หนึ่งแน่นอนก็คือเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์นะคะโดยเฉพาะที่อยู่ด่านหน้า
อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช
เช่นสมุ่ทรสาครเนี่ยก็คงจะได้แน่นอนนะคะเพราะว่าก็คือต้องเผชิญกับผู้ป่วยจำนวนมากๆนะคะกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่มีอัตราเสียชีวิตสูงหรือว่า
จริงค่ะ ค่ะ อืม
มีโอกาสที่จะเกิดโรครุนแรงก็คือกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเช่นอะไรบ้างนะคะ
อืม
ตามที่ขึ้นอยู่เช่นโรคปอดเรื้อรังนะคะโรคหัวใจนะคะโรคไตโรคหลอดเลือดสมองนะคะโรคมะเร็งนะคะเบาหวานแล้วก็สุดท้ายคือโรคอ้วนนะคะ
อา โอ้ โรคอ้วนด้วย
แนะนำว่าคนที่อ้วนแนะนำให้ลดน้ำหนักกลุ่มที่สามนะคะที่จะได้วัคซีนนะคะเมื่อกี้เราผ่านไปสองกลุ่มแล้วนะคะกลุ่มที่สามมีใครบ้างกลุ่มที่สามก็จะเป็นสูงอายุนะคะก็ไม่สนใจโรคละถ้าคุณหกสิบปีขึ้นไปก็ถือว่ามีความเสี่ยงนะคะแล้วก็กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นบุคลากรด่านหน้าอื่นๆเช่น
อา ค่ะ อืม ค่ะ อา อันนี้แหละ ค่ะ ก็ รับวัคซีนได้ อา
ที่อยู่เศษคิวควอรันทีนนะคะที่หรืออยู่สนามบินนะคะหรือเจ้าหน้าที่อื่นๆที่ทำงานในโรงพยาบาลเป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องดูสองปัจจัยว่า
ค่ะ
หนึ่งก็คือเรายังไม่รู้ว่าหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันเราจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ที่จะเพียงพอในการที่จะป้องกันไม่ให้ติดเชื้อหรือป้องกันที่จะไม่ให้เกิดโรคที่รุนแรงนะคะเพราะนั้นคงต้องตามต่อไปเนื่องจากว่าวัคซีนตอนนี้ออกมาก็ยังเพิ่งสัก
ค่ะ อืม ค่ะ
สองถึงสาม เดือนนี้เองนะคะเราก็คงยังไม่รู้ว่า
อาใช่ เวลายังไม่ได้
เราจะต้องฉีดซ้ำหรือเปล่านะคะซึ่ง
อืม
การจะฉีดซ้ำนะคงขึ้นกับสองปัจจัยหลักๆนะคะปัจจัยแรกก็คือภูมิคุ้มกันเนี่ยเราจะอยู่นานแค่ไหนนะคะที่จะ
ค่ะ อา
เพียงพอในการที่จะป้องกันการติดเชื้อได้นะคะ
ค่ะ
อันที่สองคือ ไวรัสมีการกลายพันธุ์หรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันกลายพันธุ์เพียงพอมากน้อยแค่ไหนถ้ากลายพันธุ์นิดๆหน่อยๆวัคซีนยังเอาอยู่ก็คือ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
คุณก็คือไม่ต้องฉีดซ้ำแต่ถ้าเหมือนไข้หวัดใหญ่ที่กลายพันธุ์ทุกปีนะสายพันธุ์เปลี่ยนทุกปีกลายเป็นว่าเราก็ต้องฉีดทุกปีเหมือนไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า
อืม ค่ะ อา
นะคะอันนี้คงต้องติดตามข้อมูลต่อไปเนื่องจากว่าข้อมูลตอนนี้ยังไม่เพียงพอที่จะบอกว่าเราต้องซ้ำหรือเปล่านอกจากสองโดสแรกที่เราได้ไป
ค่ะ ติดตาม อาเนาะ